สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแอมมอนครับ
ผมโปรเกรสครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานแถมมีชื่อเข้าชิงด้วย
อ่า
โอ้ยก็เอาจริงก็ถึงต้องต้องพูดว่ามีชื่อเข้าชิงก็บุญแล้ว ใช่เอาจริงแค่มีชื่อเข้าชิงผมก็ดีใจมากๆแล้ว
ก็ไม่คิดไม่คิดเลย
ไม่ไม่คิดว่าจะมีชื่อเข้าชิงครับแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบมีชื่อเข้าชิง
แต่เป็นปีทองของเรานะช่วงที่ผ่านมา
จริงเหรอ
อ้าว
อ๋อ
ปิง
จริงสิ
อ๋อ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 
เป็นเป็นปีเงินปีเงินได้ไหมฮะ
ปีเงินปีเงินก่อนปีเงินก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อย
ปีเงินก่อนเพราะว่า
เราไม่ใช่เราสามารถเป็นปีทองได้ทุกปี
ปีทองปีเดี๋ยวค่อยปีทองปลายปีอะ
ทองได้ทุกปี
เออ
งั้นปีนี้ของเอ้ยงั้นปีหน้าขอเป็นทองคำแท่งครับ
ทำไมอ่ะ
ปีนี้เป็นทองปีหน้าทองคำแท่ง
เพราะว่ามัน แล้วปีนี้เป็นอะไร
ปีนี้เป็นทองคำเปลว
ทองคำเปลวอะ
เออ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้อยไป
อ๋อน้อยน้อยน้อยไปเหรอ อ๋อเป็นเป็นทองคำเป็นทองคำแบบยังไงอะห้าสิบสตางค์ ปีหน้าเป็นทองคำแท่ง
เออ
ยังไม่ครบบาท
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปเออนี่เลย รู้สึกไหมว่าที่ผ่านมาแบบโอ้โหปีที่ผ่านมาเป็นปีที่แบบเราฮอตมาก
โอ้ก็ยังไงอะรู้สึกไหมเหรอเอาจริงผมรู้สึกว่าก็รู้สึกไหมอะ ก็
ฮอตฮอตเราฮอตเราฮอต
เอาเอาฮอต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 ก็ได้ฮอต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 ครับ
ฉันต้องตอบเธอว่าอะไรโอเคเธอเธอต้องตอบเธอว่าอะไร
ก็ฮอตไม่พอก็ฮอปด้วยนะครับ
อ้า
โอ้
อุ้ยไม่ฮอปเลยอ่ะไม่ฮอปเลยอ่ะฮอปเลยดิ
ย
ขอฮอตหน่อยขอ
ฮอปฮอปเลยเหรอเฮ้ยมันก็ต้องมันดูตอนนี้ไม่ได้
เอาก็เธอพูดเอง
<laughs> ฮอปฮอปเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วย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 
อะไรล่ะ
ไม่ช่วยหน่อย
ช่วยอะไร พี่พี่อยากเห็นกันจริงเหรอครับ
ขอเขาบอกเจอหน่อยเขาบอกเจอหน่อยมา
จริง
ทำยังไงอ่ะ
ทำทำยังไงอะ
พี่ทำ ทำให้ดูก่อนได้ไหมครับ
ไม่รับไปดูก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจิ้นพี่คู่พี่ก็ได้อะ
ให้พี่เดี๋ยวอัลมอนด์ให้พี่ทำกับใคร ต้องให้คุณตา
ทำกับคนข้างๆอะ
อ่ะพอโอเค
<laughs> โอเคครับ
อ่ะก็คือเป็นปีที่ดีที่ผ่านมา
ใช่เป็นเป็นเป็นปีที่ดีแล้วก็เอาจริงๆก็รู้สึกว่าแบบพี่ๆแฟนคลับว่าอบอุ่นมากคือแบบบางคนก็แบบดูแบบทุกคนแหละแหละแบบ take care เราดีมาก
ใช
อืม
ใช่
ห่นึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เราก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเนาะ
เออ
กับ
จริงใช่ใช่ใช่
การที่เป็นผู้ดูอย่างเดียวตอนนี้ ดูเหมือนเดิม
ปีนี้ปีนี้ปีไม่ปีนี้ก็เป็นก็ดูด้วยแล้วก็แล้วก็เราก็ลงมือทำด้วย
เราดูด้วยแล้วก็ลงมือทำอ่าถูกต้อง
ถูกต้อง เอ้ยพร้อมกันเลย
ปีที่แล้ว
ฮอปยังฮอปยังฮอปยัง <laughs> ฮอปยัง
เออฮอปแล้วเหรอแค่พร้อมกันฉันต้องฮอปแล้วใช่ไหมโอเคฉันฮอปแล้ว
เลยนิดเดียวสมองไหลละอ่ะ
อ่ะก็คือเป็นแบบแบบจากเมื่อก่อนที่เราเป็นแค่คนดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ฮะ
อ่าครับ
แล้วตอนนี้คือแบบพี่ๆแฟนคลับก็ยังแบบเหนียวแน่นเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าตตอนนี้เราก็อยู่
อืม
GMMTV นะครับ
อ่า
อ่า
ไม่บอกละเออ welcome welcome เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ แต่เขาบอกว่าพวกเธอโป๊ะค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอะพี่
อ๋อแป๊บนึง
พวกเธอโป๊ะค่ะ
ผมจะบอกอะไรที่ทุกคนเห็นว่าผม follow ใน ไอ จี อยู่ที่เป็น GMMTV นะครับคือ
ฟอร์มมานานแล้ว
ผมกับม่อน follow มานานมากแล้วก่อน
อ๋อ
ก่อนก่อนเล่น Love Sick นะครับคือผมนานมากๆแล้ว
เออเออ เอออ๋อคือเราไม่ได้โป๊ะ
ใช่ใช่
ไม่มัน
อันนั้นเราฟอร์มมานานมากๆแล้วอ่ะ
คือคนคือคนเขาอาจจะแบบจับโฟกัสคือคือก่อนหน้านั้นมีคนจับโฟกัสอยู่แล้ว
อ่า
อืม
แต่ว่า แต่ว่าแบบกลายเป็นแบบหลังๆกลายเป็นแบบตอนที่แบบเราสมตอนที่เราออกจากค่ายเนาะแล้วก็แล้วก็แบบมีคนแบบมาขุดนู่นขุดนี่ก็ไปกลายเป็นแบบ กลายเป็นแบบ following กลายเป็นแบบเป็นผมไป following GMM อยู่แล้วไงทุกคนก็คิดว่าผมไป
เออ
GMM หมดก็ก็ถือว่าโป๊ะโป๊ะไหมอ่ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะก็ได้
เพราะว่า
ไม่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 เพราะว่า
อ่ะโป๊ะก็ได้เอาใจหน่อย
ไม่ใช่เพราะว่าตอนที่อ่ะแล้วเป็นยังไงการมา
พอมาเป็นเด็ก
อยากอยู่เออ
จี เอ็ม เอ็มที วี ที่มีแบบว่าครอบครัวใหญ่โตตอนนี้
อ่ะให้มอนพูดให้มอนพูดให้มอนพูด
ครอบครัวใหญ่โต มันก็มันก็ตื่นเต้นครับเพราะว่ามันก็ ผมเคยบอกว่ามันเหมือนต้นไม้เวลาโตขึ้นก็ต้องเปลี่ยนกระถาง
ถูกต้อง
อ่า เฉียบเลย
เท่จริงๆเลย
อ่ากระถางใบใหญ่ขึ้น
แต่ตอนนี้เราเราแต่ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่ในกระถางแล้วเราอยู่ในสวนใหญ่
ใช
อ่าค่รับผม
แข็งแรงขึ้นแล้วก็
ๆอบอุ่นขึ้นไหม
สามารถอบอุ่นขึ้นด้วยอะฮะ
เฮ้ยอบอุ่นจริงๆเพราะว่าทุกคนแบบต้อนรับดีมากใช่
งานไหนคะเราไปให้เขาต้อนรับกันอะไรยังไงมา
เป็นไงเราได้เจอพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้าง
อ่างานแอล แอลใช่งาน
แอลแอล
เป็นไงครับผม
แอลแอลครับ
แอล แอล
แอล แอล ก็สนุกมากแล้วก็แบบ
ฮอปไม่ไหว
ฮอปไหมฮอปไหม
ฮอป โอ้ย มีคนถ่ายในทวิตเต็มเลยว่าแบบโปเกสอย่าเหยินอย่าเหยิน ก็โอ้โห
เลยจุดฮอปไปแล้วไปเหยินแล้ว
ไม่คือผมแบบเห็นว่าพี่เขาแบบเล่นกันแรงมากหอมแก้มมันไม่ดีอ่ะเออจูบปากด้วยอ่ะอ้า
อันนั้น
ใครใครคู่ไหนคู่ไหน
ช็อตนั้นเป็นผีผลักลูกผีผลักอันนั้นผีผลักเฉยๆ
คู่ไหนคู่ไหน
อ่าวิคู่คู่ไหนนะครับอ่าเฟิร์สซานต้าครับ
คู่ไหน ใครคู่ไหนจูบกัน
เฟิร์สซานต้า
อันนั้นเขาไม่ตั้งใจลูกเขาแค่ผีผลัก
เอ้าเหรอผิดพลาดเหรอ
ใช่ผีผีผลักนิดหน่อย
เขาบอกผิดคิว
อ๋อเหรอครับ
เออ
ไปเดี๋ยวของเราก็มีอดใจรอกันหน่อย
โอ้โห
เว้ย
เฮ้ยยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะเขารออยู่ไง
เดี๋ยวของเราก็มี
ผลงานคู่ค่ะ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวคน
อ่าผลงานคู่ครับ
เดี๋ยวของเราก็มีอดใจเรากันหน่อย
ใกล้ประกาศแล้วเหรอผลงานคู่เราใกล้ประกาศแล้วเหรอ
ยังครับ
ก็ต้องรอติดตามทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ไงเข้ามาไม่ทันไรเราก็มีแฟนมีตที่โอซาก้า
อ๋
เขาประกาศแล้ว
แฟน fan day ครับ
อ
fan day
เป็น fan day เป็น fan day ฮะ
ไม่ได้ดูนะคะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไป fan day เออที่เอาเฮ้ยทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะพอพอเข้ามาปุ๊บคือยังไม่เท่าไหร่เลยก็คือจะบินละเออเออ
บินแล้ว
ใช่
เออเป็นยังไงบ้าง
อดทนจนกว่าจะ land นะครับ
เอาดิ
สาระอยู่
สาระ <laughs> ไม่มีแล้วเราไปเรื่อยหมดแล้ว
อ่ะเป็นยังไงบ้าง เอาว่า
ครับ
เออพอเข้ามาปุ๊บก็คือเดี๋ยวจะได้ไปแฟน
ต้องไป fan day ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็เอาจริงดีใจนะที่แบบได้ไปโอซาก้าคือไม่รู้ผมรู้สึกว่าแบบการไปต่างประเทศมันแบบ
เอ้ยเขาถามพี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราถือว่าเอาเอาเอาตอบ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 
เรียกอัลมอนด์อัลมอนด์บอก
ตอบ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 
เอาตอบสิ
ขอโทษมันเบลอร์มันเบลอ
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ตอบทั้งคู่อ่ะ
ต่อไปต่อไป
โปเกส
โปเกตตอบให้จบเลยลูกอ่ะ
ตอบจบอ่ะจบอ่ะ
อ๋อเอาจบ อ๋อโอเคโอเคครับ อ่าก็ยังไงอ่ะก็ก็ดีดีใจดีใจครับที่แบบได้ได้ได้ไปโอซาก้าก็คือแบบมันเจ๋งมากเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับแล้วก็ฝากโอซาก้า fan day ด้วยนะครับ
เอออ่ะเอามาเหรอครับลูก
ใช่ครับ จริงๆก็ อ่าตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าแต่ว่าจริงๆก็เป็นแฟน everyday อยู่แล้วเอ้ยล้อเล่นครับ
แฟน day every day เป็นแฟนกัน
เออ
แฟน
every day
แฟนเอ้ย
Everything เอ้ยเอ้ย
everything
everything อะไรวะ
ไม่เป็นไรเราข้ามไปเถอะ
อ่ะ
คือว่าเป็นแฟนกันก็พอใช่ไหม
ไม่เพราะว่าคนก็จะบอกว่าหุยคุณนี่มาถึงกับลูกรักเลยนะเพราะคุณมาถึงยังไม่เท่าไหร่คุณ
งานมาเลย
คนหนึ่งช่วยถือช่วยถือช่วยถือ
อ่ะฉันถามไม่ถูกเลยนะอ่ะอ่ะเธอเธอพร้อมแล้วเธอบอกฉัน
ขอบคุณมาก
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับผม มาแอลมอน
พร้อมพร้อมแล้วครับ
แอลมอนมา
อ่ะไม่เป็นไรให้พี่เขาถือให้อ่ะอ่ะโอเคอ่ะคนก็บอกว่ามาถึง
พร้อมแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกปะ
อ่ะเออ
อ่ะยืนรอๆยืนรอ
พอมาถึง
วุ่นวายมาก
ครับ
อันนี้หมายถึงโอเค
ไม่ถึงแป๊บนึงนะ
โอเค
ใคร
แอลมอน
เออ
อ่าเดี๋ยวช่วยถือมา
เออ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าอ่าช่วยอ่าโอเค ก็คือคนก็จะบอกโอ๊ยลูกรักหรือเปล่ามาถึงก็คือ เออ ไปดู แอล โอ แอล เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็เออมี fan day เลย
อ่
ไม่รู้ไม่ไม่
เออ
า
ไม่น่าลูกรักก็แบบเขาก็พี่ถามว่ารักใครใครรักรักใครก็รักเท่าเท่ากัน
เออ เออ
อืม
อยู่เป็นนะเราอ่ะ
อ้าวใช่ไหมล่ะพี่ถา
แล้วเราหลังจากนี้คือนอกจากแฟน
เตรียมเตรียมอะไรไปเสิร์ฟที่โอซาก้าบ้างมา
เตรียม ก็อ่าพิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่าไปเสิร์ฟโอเค
แฮ่ไม่ใช่ ก็
พี่เข้าใจว่ามันมันดึกแล้วน่าจะเบลอร์แล้ว
เราเราเราดึกแล้วมันเบลอร์แล้วมันเบลอร์แล้ว
อยากดึงอะไรมาโชว์ดีกว่าอยากดึงอะไรมาโชว์
ก็ เฮ้ยผมผมเอาจริงอะผมอยากแบบพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นมาก
อ่าลองลองดู
เตรียมไปไหมเตรียมไปไหมเออลอง
ลองดูลองดู
เอ้ยไม่ใช่มาสิอะไรอะ
เข้าร้านอาหารก่อนเลย
เหมือนเวลาเรากินข้าว
เข้าร้านอาหารก่อนเลย
พูดภาษาญี่ปุ่นเธอได้ไหมลูก
อ่าภาษาญี่ปุ่นได้กันไหม
เฮ้ยเฮ้ยภาษาญี่ปุ่นผมไม่ไม่ไม่เป็นเลย
พอได้ครับ
อ่าม่อนได้
อ่ะพี่อมรพูดพูดได้ขอสักหนึ่งคำอ่ะไม่ต้องหนึ่งประโยคหนึ่งคำ
เพราะเราต้องมีคำหากินแล้วนะ
เนี่ย ให้ให้
ให้
ไอ้เนี่ย
<laughs> ให้
ให้ให้
อ้าวเมื่อกี้เธอบอกพูดได้
ครับคำเนี้ยแหละครับ
อ่ะก็คือไป fan day อ่า fan day
อ๋อครับ
แฟนเดย์
แล้ว ซีรีส์เลยเหรอคะจะมีไหมมีซีรีส์มีเออ
โอ้ย อันนี้
อยากเล่นแนวไหนอยากเล่นแนวไหน
อันนี้ต้องอดกินเอ้ย
อดกินอดกิน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ตอนนี้ต้องอดใจรอไว้ก่อนครับ
อดใจรอ
คือยังไงก็ต้องรอรอติดตามชมนะครับ
ไม่อยากเล่นแนวไหนเออ
อ๋ออยากเล่นแนวไหน อยากเล่นแบบยังไงอ่ะ
เอออยากเป็นแนวไหนลูก
อยากเป็นแนวแนวไหน
แนวหวานแนวขมแนวดราม่าแนวอะไรเออ
มิตรภาพมิตรภาพหรืออะไร
แนว
มิตรภาพหรือเปล่า
อะไรนะแนวนอนบ่อยแล้ว เอาแนวตั้งเหรอ
ไม่คิดไว้แล้วฮะผมว่าจริงๆผมอยากเล่นแนวแนวแบบน่ากลัวน่ากลัวสยองขวัญบ้าง
อ่า
อ่า
ใช่ผมว่ามันแบบ
แค่แค่แค่
เออ
แค่เจอหน้าผมทุกวันก็สยองแล้วครับ
โดนเส้นโดนเส้นแอลมอนโดนเส้น
ใช่
อ่ะถ้าเขาอยากเล่นแนวสยองขวัญเราเล่นได้ไหม
สยอง
เออเราสยองขวัญได้ไหม
ผมว่าผมสยองอยู่แล้วนะเออ
เอาไหม
เออไม่เชื่อ
<laughs> ให้ผมอยากเล่นแบบแนวแบบก็แนวแนวแบบ
เออ
bright ๆแบบเด็กๆไหมเด็กๆแบบน่ารักน่ารัก
อ๋อ
แต่เอาจริงอ่ะบทบทในใจของผมคือแบบอยากเป็นตัวร้ายแต่เท่
อ่าเป็นตัวร้าย
ๆใช่ไอ้นะครับ
อยากใส่ชุดมหาลัยเหรอ
โอ้ยไม่ใช่อยากใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิมผมว่ารู้สึกว่ามันยังเด็กอยู่
อ่า แบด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 
อ่ะก็รอติดตาม
ใช
อ่ะก็รอติด่ตามแฟนๆฝากมีอะไรฝากบอกแฟนๆไหมคะว่าโอเคการเราการเรามาอยู่บ้านหลังใหม่แล้วเราจะอะไรเปลี่ยนไปไหมหรือไม่
ใช่ครับ
อะไรเปลี่ยนไป
เป็นไปก็ สถานที่เปลี่ยนครับ
เออ
ใช่เรารถก็ติด
ใช่ครับ
บอกทุกอันเลยรถติดเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่แต่ว่ามันมันมันก็ต้องแบบอะไรไงอ่ะอ่ะเอาจริงจังแล้วอันนี้จริงจังแล้วครับจริงจังแล้วครับจริงจังแล้วครับ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะพี่จริงจังตั้งแต่แรกแล้วลูก
ทั้งหมดไม่จริงจังเลย
แกสิบนาทีแกยังไม่จริงจังอีกเหรอ
อันนี้สิบนาทีแล้วเหรอ อ๋ออ๋อทำไมมันนานเร็วจังเลย อืม คือแบบ
อ่ะจริงจังละ
อ่ะจริงจังแล้วคือผมรู้สึกว่ายังไงอ่ะการเข้ามา
เออ
GMMTV นะครับก็ต้องปรับตัวอะไรหลายๆอย่างใหม่นะครับ ก็แบบเช่นแบบการ manage เวลาแบบสมมุติแบบผมออกจากโรงเรียนนะครับก็ ต้องแบบกะเวลาดีๆนะครับว่าจะไปแบบกี่โมงกี่โมงถ้าไปเย็นเกินไปมันก็อาจจะติดหน่อยนะครับถ้าไปช้าก็ก็ติดมากครับ
ที่นี่อโศกอะเนาะที่นี่อโศก
ที่นี่ที่นี่อโศกนะครับ ใช่แต่ว่าผมเอาจริงผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบที่แห่งความฝันนะ GMMTV
เอ้
อืม
ยอ่ะเอามาลูก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นคร
เอ้ย
ขอโทษครับ ก็ ก็เป็นที่ที่ผมอยากเข้ามาฮะแล้วก็ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กติดตามมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างนี้เราก็ได้ยินชื่อนี้มาตั้งแต่สมัยยังแบบบอกอะฮะใช่ไหมฮะ อ่า ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ GMMTV ครับแล้วก็
อืม
พอมาอยู่ตึกนี้สิ่งที่เปลี่ยนก็คือก็อย่างที่บอกครับสถานที่ รถติดมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็จะได้ฝึกให้เป็นคนตรงต่อเวลามากขึ้นนะครับ
ใช่ ก็ก็ส่วนหนึ่งก็แบบยังไงอะ ผู้ผู้คน ผู้คนก็เปลี่ยนผู้คนก็เปลี่ยนแบบทุกคนก็แบบ friendly แบบน่ารักนิสัยดีนะครับพี่ถาก็น่ารักนะครับผม
แต่แต่ตัวตนของพวกเราไม่ได้เปลี่ยนไปแฟนๆยังแบบ เรายังเป็นโปรเกรสเอามาของแฟน
ใช
ยิงครับยิง่ขึ้นครับ
เฮ้ย
เรียกไม่หัน คุณเล่น <laughs> ไม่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 
ต้องต้องมองอย่างนี้เลย
ๆเออ
ล้อเล่นอะ
คือมาเราเรายืนอยู่ข้างบน
มองไงอะอ๋อเวลาอ๋อ
ไม่ใช่เวลาเรามองเรายืนอยู่ข้างบนเรายืนอยู่ปกติ
แต่แต่จริงผมยิงขึ้นอะ <laughs> พูดเล่น
เฮ้ยไม่ใช่
พูดเล่นไม่
ดีใจไหมเราได้แบบว่า
ยัง ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
แต่เราดีใจไหมเราได้แบบว่าจับมือกันเข้าในสิ่งที่เราแบบเราฝันกันทั้งคู่
อ่า จริงๆโอ้จริงๆก็
โห ดีใจมาก
ก็ดีดีใจครับอย่างน้อยเรา ไปพร้อมกันมอนครับใช่อย่างน้อยเราไปด้วยกันอยู่
ใช
พี่มัน่ล่ะ
เราอาจจะยังมีเป้าหมายเดียวกัน
พี่มอนเรายังพูดไม่จบเออพี่มอนเหรอลูก
รู้สึกแบบน้องไหม
ใช่รู้สึกแบบเดียวกันครับเพราะว่าก็อยากเข้าที่เดียวกันมันเป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กๆฮะ
ใช่
เนี่ยตั้งแต่สั่งมาตั้งแต่ลง
ก็ดีดีใจครับที่ได้ที่ได้ยังอยู่แบบอยู่กับแอลมอนใช่
เตรียมคิดชื่อ
ครับ อุ้ย ชื่อลูกๆเหรอ
คิดชื่อลูกๆเหรอ
ผมอยากให้ทุกคนแบบตั้งกันเองได้ไหมแบบแบบตั้งมาแบบแบบ เม้นในทวิตก็ได้หรือยังไงก็ได้แบบ
คือ อะไรอ่ะจะเลี้ยงสัตว์เหรอคือตัวอะไร
ไม่ใช่มาสคอตมาสคอต
มาคอด
อ๋อ ขอโทษครับ
มาคอดมาคอดมาคอด
มาสคอตมาสคอต
มัดคอร์ดเออ
มาสคอต
ใช่มาสคอต
ใช่ใช่
ไม่ไม่
เราอยากเราอยากเป็นแบบ เออ เป็นลูกเราเป็นแบบไหนลูก
เออ ต้องบอกว่าไม่ใช่ลูกชิ้นนะครับ พอแล้วครับไม่ใช่ลูกชิ้นแล้วครับใช่
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการดีไซน์
แต่ผมพอนึกออกแล้วผมกับม่อนพอแบบจะแบบลงร่องลงรอยกันแล้ว
เออบอกคุณย่าคุณยายสิว่าถ้าลูกเราออกมาจะ
จะเป็นแบบเรา
เออ จะเป็นแบบไหน คุณยาย
เอาดูได้ครับดูได้ <laughs> ไม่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 แปลกครับไม่แปลก
จะเป็นแบบเราไหม
เออ
เป็นแบบเราเหรอ
ไม่ว่าเรายังไงครับ
ส่วนผสมของเราสองคนมันมัน
อืม
อ๋อ
พูดได้เหรอ
จริงๆจริงๆคิดไว้แล้ว
อ่ะคิดไปแล้วพี่มันคิดไปแล้วว่าไงลูก
แต่ไม่อยาก spoil อยากให้รอดูดีกว่า
เอออยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมใช่
เราไม่ได้ขึ้นแบบว่าจะไปอยู่ลิงก์บนสุดว่าโซนสุดใช่ไหมลูกเราอ่ะ
ก็
โอ้ย
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นลูก
เอ้ยไม่เราต้องหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้น
คือยังไงสุดคืออะไรอะ ผมไม่เข้าใจคำถาม
เราจะขึ้นไปอยู่ใน list คนที่ซนที่สุดไหม
อ๋อ อ๋อ ผมนึกผมได้ยินว่าลูกเราต้องอยู่บนสุดไหม
ใช่ไง ของความซนสุดไง
อ๋อ อ๋อไม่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 โซนครับไม่โซนครับต้องน่ารักเรียบร้อยครับ
โอ้
ใช่เหมือนผม
ยังไงอะ
เออ
อ่ะรอดูเลย
<laughs> ได้เลยครับ
รอดูเลยฮะ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ